สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปัน ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะพี่ๆเนาะถ้ามืดยังไงนะคะน้องแอดกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะให้เด่นไปที่ห้า หก แล้วก็สี่นะคะ วิ่งรูดที่ห้านะคะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะ เน้นมี หกคู่นะคะ ก็มีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก สี่หก สามศูนย์นะคะ แล้วก็สามเจ็ดนะคะ สำหรับตัวกันนะคะ กันวันนี้กันไปที่ ห้าแปดนะคะ แล้วก็ ห้าสอง แล้วก็เก้าห้านะคะ พี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะสามตัวเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้นะคะ หก ห้า สี่นะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ พี่ๆสมาชิกท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับตัวเน้นวันนี้มีห้าหนึ่ง ห้าสี่นะคะห้าหกแล้วก็สี่หก สามศูนย์ สามเจ็ดนะคะ กันไปที่ห้าแปด ห้าสอง เก้าห้านะคะ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ น้องแอดมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง เป็นกลุ่มแนวทางนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะสำหรับฮานอยวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดนำสองไปรูดวิ่งนะคะ มาเด้งๆเลยนะคะพี่ๆเนาะสำหรับรอบพิเศษนะคะ มาสองหนึ่งสองหนึ่งนะคะพี่ๆโอ้โหสองมาเด้งๆเลยนะคะ แต่ตัวเจาะน้องแอดไม่เข้านะคะ แต่เข้าตัววิ่งรูดนะคะสำหรับฮานอยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางเนาะแล้วก็คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ